ไฟเนี่ยนี่ก็คือน่าจะเป็นตัวจุดเด่นเลยเป็น แอล อี ดี หมด ถ้าเกิดเป็นตัว สิบเจ็ด สิบแปด ล้อแม็กจะเป็นตัวลายใหม่แบบนี้ จะมีการใส่เป็นตัว Honda Lane Watch มาให้ โอ้โห ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ feeling good มาก เปิดปิดได้ อันนี้ก็จะมีตัวช่องวางแก้วน้ำมาให้ สอง ช่อง ยางอะไหล่สำรอง เป็นตัวล้อแม็กมาให้ แล้วก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีนะครับ สวัสดีสำหรับพี่ๆที่กำลังหารถเก๋งในระดับแบบ luxury ที่เป็นมือสองกับราคาจับต้องได้ง่าย แล้วก็ตัวรถสภาพดีเกรด A พร้อมใช้ในระยะแบบยาวๆนะครับ เดี๋ยวตามมันมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย วันนี้เนี่ยอันขอนำเสนอเป็น Accord จี เก้า แต่จะเป็นตัว จี เก้า ที่เป็นตัว Minor Change หน้าและไฟแบบนี้จะเริ่มตอนปี สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะครับ สองปีนี้เท่านั้น สิบเจ็ด และ สิบแปด ไฟจะเป็นตัว แอล อี ดี แบบนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเทียบกับตัวของเดิมเนี่ยมันจะมีการแบ่งรุ่นย่อยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมากแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดตัว จี เก้า ที่เป็นอยู่ในช่วง สิบเจ็ด กับ สิบแปด จะมีทั้งหมดแบบนี้ หนึ่ง นั่นคือ สองจุดศูนย์ ตัว E สอง นั่นคือตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล สาม สองจุดสี่ อี แอล แล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นตัวไฮบริดอีก สอง รุ่น นั่นคือไฮบริดธรรมดากับตัวไฮบริดเทคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่าง สองจุดศูนย์ อี แอล ตัว สิบเจ็ด สิบแปด แบบนี้ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาให้กับเราดีกว่าตัวรุ่นก่อนหน้านี้ ต้องมาติดตามมันดูในคลิปนี้นะสำหรับตัวนี้เนี่ยรถปี สิบแปด สีเนี่ยดำแบบเดิมๆเลยนะฮะ สวยหรูดูดี แล้วก็มีเกรดนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างไฟเนี่ยนี่ก็คือน่าจะเป็นตัวจุดเด่นเลยเป็น แอล อี ดี หมด Running Daylight แล้วก็รวมถึงตัวตัดหมอกด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างกระจังหน้าเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ซึ่งถ้าเกิดอย่างขีดสองขีดด้านล่างตัวนี้จะเป็นขีดเล็ก แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นเส้นด้านบนตัวนี้จะเป็นโครเมียมขีดใหญ่ แล้วก็โลโก้ Honda เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในคลิปนี้ หลายคนเนี่ยมีการเถียงกันมาเยอะ ว่า สองจุดสี่ กับ สองจุดศูนย์ เนี่ยตัวไหนเนี่ยกินกว่ากัน เดี๋ยวจะบอกให้ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นตัวโช้คฝากระโปรงมาให้ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว สองจุดสี่ เนี่ย เราใช้งานในตัวเมืองอย่างเดียวเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่า สองจุดศูนย์ กินน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดเราใช้งานในระยะไกลๆ สองจุดสี่ มันจะได้เปรียบในเรื่องของตัวเครื่องใหญ่ แล้วอาจจะทำรอบความเร็วได้ดีกว่า ส สองจุดศูนย์ มันจะเป็นแบบนี้ มีข้อดีและก็มีข้อเสีย มีข้อเปรียบเทียบ แล้วก็มีเหตุผลนะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้าง body ตัวถังเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับเดิมเนี่ยเยอะนะครับ ก็ตัวโช้ค ตัวที่ค้ำโช้คมีมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ตัวพวกแบบหัวนงหัวน็อต ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี ฉนวนกันความร้อนเนี่ยก็อาจจะมีตัวรอยด่างบ้าง เนี่ยนะฮะที่มันเป็นด่างแบบนี้ก็ว่ามันแห้งนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเครื่องจะมาในพละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ตัวรหัสเนี่ยมันจะคนละตัวกันนะครับ สองจุดสี่ เนี่ยจะเป็น เค ยี่สิบสี่ แต่ถ้าเกิด สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราดูโครงสร้างกันมาแล้ว ต้องมาเช็คสำหรับตัวเครื่องยนต์ตรงนี้กันสักนิดหนึ่ง เราดึงนี่ขึ้นมาได้เลย ตัวก้านน้ำมันเครื่อง อันนี้เนี่ยตอนนี้ได้มีการสตาร์ทตัวรถเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องมันเสีย หรือเครื่องมันหลวม หรือไส้ในมันเกิดอุบัติเหตุมันจะมีเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมา จากตัวรูก้านวัดน้ำมันแบบนี้ อันนี้ก็สามารถเช็คได้แบบโดยเบื้องต้น เป็นขั้นตอนแบบ basic ที่เหลือเนี่ยคือในแบบโครงสร้างเดิมหมดเลย ติ๊กกงติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับ รถในระดับแบบเนี้ย มือหนึ่งเนี่ยราคาล้านสี่ เพราะนั้นมันเป็นในส่วนของตัวรถ สมัยก่อนที่เราต้องมีกำลังทรัพย์เยอะกว่าปกตินิดนึง ผมว่าในเรื่องของอัตราการดาวเนี่ยพอเวลาเราไปออกโชว์รูมมือหนึ่งเนี่ยมันต้องดาวในระดับหนึ่งที่สูงพอสมควร เพราะนั้นมันจะได้ผ่อนลงมาถูก หรือไม่งั้นนะ ถ้าเกิดอย่างนั้นจำได้นะ ตอน Accord กับ Camry ที่มันเปิดตัวใหม่ออกมาเนี่ย มันจะมีการจัดไฟแนนซ์แบบนี้ให้ยินกันให้ได้ยินกันเยอะ นั่นเรียกว่าบอลลูนเยอะมากตัวนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้างเนี่ยสีเดิมสวยเสมอกันจรดตู้ทั้งคัน อันเก็บ ปรับสภาพหมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวล้อ ถ้าเกิดเป็นตัว สิบเจ็ด สิบแปด ล้อแม็กจะเป็นตัวลายใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็ยางที่ใส่อยู่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นยางปี ยี่สิบสอง นี่นะ สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง Accord เนี่ยก็จะให้มาเป็นตัวหน้าดิสแล้วก็หลังดิสนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิด สองจุดศูนย์ EL เนี่ย ตัวเด่นๆเลยนั่นคือตรงนี้ จะมีการใส่เป็นตัว Honda Lane Watch มาให้ แบบนี้เลยนะฮะ มี Honda Lane Watch มาให้แบบนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ย คิ้วขอบกระจกทั้งด้านบนและก็ตัวด้านล่าง จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนเดิม แล้วก็มือเปิดทั้งสี่บานจะเป็นแบบโครเมียมมีตัว Smart Entry กดเปิด กดล็อกจากตัวตรงนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ถ้าเกิดอย่างการเปิดประตูด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเยอะ องศาในการเปิดเนี่ยก็ยัง กว้างอยู่เหมือนเดิมนะครับพอเวลาเราขึ้นลงโดยสารเนี่ยตรงนี้คือมันจะได้ง่ายคราวนี้อันขออนุญาต เปรียบเทียบให้กับพี่ๆในบางครอบครัวได้เห็นภาพอย่างชัดเจน สำหรับอย่างอันนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ อันยืนอยู่ข้างตัวรถนี่ระดับตัวรถหลังคาเนี่ยจะอยู่ประมาณหัวไหล่อันพอดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะนั่งในตำแหน่งตอนหน้าให้ดูก่อน ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอันขึ้นมานั่งแบบนี้ถามอันสบายไหมตรงนี้อันสบายมาก นะครับอันอาจจะ ปรับให้พนักพิงหลังเนี่ยขึ้นมากว่าเดิมเนี่ยนิดนึง ก็คืออยู่ในลักษณะประมาณนี้อ่ะแบบนี้ของอันคือโอเคเลยอันนี้คืออันต้องตั้งโจทย์เอาไว้ก่อนว่าถ้าเกิดอย่างตอนหลังไปปรับเนี่ยค่อยไปปรับอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นในตอนหน้าอันเอานั่งแบบสบายๆเนี่ยอันต้องนั่งอยู่ในท่าลักษณะแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดมือจับด้านบนมีมาให้แล้วก็ช่วงศีรษะอันกับตัวเพดานรถเนี่ยอันนี้คือไม่ติด เหลือเยอะประมาณสักหนึ่งกำปั้นพอดีนะครับส่วนภายในเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาดูกันอีกที แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งอันโฟกัสก็คือสำหรับในบางครอบครัวเนี่ย อาจจะมีผู้สูงอายุ บิดามารดอนคุณพ่อคุณแม่ที่เขาอาจจะมีอาอายุในวัยกลางคนเลยไปแล้วมันก็ต้องการรถที่เดินทางแบบสบายแล้วก็นั่งได้แบบดีจริงๆถูกต้องไหมครับคราวนี้ต้องตรงนี้ ตัวเนี้ยตัวตอนหลังเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยพอเวลาเราขึ้นลงเนี่ย มันก็สามารถที่จะขึ้นลงได้ง่าย เห็นไหมฮะเพราะว่าตัวช่องประตูเนี่ยคือมันกว้างอันจะลองขึ้นแบบช้าๆนะ เดี๋ยวจะลองขึ้นแบบช้าๆให้ดูเราก้าวขานี้ แล้วก็ตูดลงไปแบบนี้ แล้วก็ขานี้ขึ้นมา ลักษณะในการนั่งเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นธรรมชาติที่เราสามารถรับรู้โดยแบบอัตโนมัติได้ ถ้าเกิดอย่างด้านหน้าปรับแล้วเรียบร้อยอันมานั่งอยู่ในตำแหน่งตอนหลังแบบนี้นะ ถ้าเกิดอันนั่งเงี้ย มันสบายมากเลย มันเป็นอะไรที่อันรู้สึกแบบอันสบายมากๆนะครับไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือเดินทางใกล้ สามารถที่จะงีบหลับในเวลาเดินทางได้ไหมโอ้โหตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ feeling good มากนะครับแล้วก็มือโหนด้านบนตอนหลังเนี่ยอันนี้ก็มีมาให้คราวนี้เดี๋ยวจะนั่งในตำแหน่งตรงกลางให้ดู ถ้าเกิดไปในตำแหน่งตรงกลางแบบนี้นะตัวเบาะมันจะมีช่วงระยะความสูงขึ้นมาจากด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือถ้าเกิดอันจะนั่งในตำแหน่งตรงกลางและสามารถที่จะนอนได้ด้วยหรืองีบหลับได้ด้วยอันต้องเอนตัวลงมาแบบนี้ แล้วก็ให้ศีรษะเนี่ยโดนกับตัวพนักพิงแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งอยู่ในตำแหน่งหลังตรงแบบนี้อันนอนลงมาแบบนี้ คออันหักเลย แบบนี้คือมันจะทำให้ปวดต้นคอเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ตัวเก๊ะที่พักแขนตรงกลางเนี่ยจะมีแอร์มาให้สองช่องแบบนี้เหมือนเดิมเปิดปิดได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางในตำแหน่งตอนหลังอันนี้ก็จะมีตัวช่องวางแก้วน้ำมาให้สองช่องแล้วก็ตัว ช่องด้านในเนี่ยอันนี้มันจะเป็นตัวสลักล็อกแบบนี้นี่นะ กดลงมาปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ สามารถที่จะหยิบของจากตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้อันนี้ก็คือสามารถทะลุถึงกันได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นช่องที่มันใหญ่กว่านี้นะอันรับประกันเลยว่าเด็กเดินเข้าเดินออกแบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สองอันอยากให้ดูรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบถ้วนและก็ชัดเจนนะครับส่วนม่านบังแดดแบบแมนนวลเนี่ยอันนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมมันจะเป็นตัวแบบสปริงเนี่ยเห็นไหมฮะคือพอเวลาเราเลื่อนลงมาแบบนี้แล้วเราปล่อยเนี่ย มันก็จะเก็บให้โดยแบบอัตโนมัติเลยส่วนถ้าเกิดเราจะแขวนเนี่ยมันก็จะมีตัวตะขอล็อกอยู่ด้านบนแบบนี้จะแขวนก็ได้ไม่แขวนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดโดยหลักๆแล้วที่เราดูกันผ่านมาเนี่ยฟิล์มเนี่ยคือมันจะมีการติดมาแล้วเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวนะมาให้ดูด้านหลังกันบ้าง อย่างเช่นเนี่ยเคยมีการบอกไปหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดอย่างตัวรุ่นย่อยเนี่ยเราจะมาดูจากสำหรับด้านท้ายของตัวรถไม่ได้ มันต้องมีการสังเกตและก็สังเขปในเรื่องตัวออปชั่นนะครับว่านี่คือ สองจุดศูนย์ นะว่านี่คือ สองจุดสี่ นะอะไรอย่างแบบนี้ก่อนโดยลำดับแบบเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือน Camry ตรงที่ว่าไม่ได้มีการบอกในเรื่องของตัวเครื่องยนต์หรือ ซี ซี แต่มันจะเป็นแค่โลโก้ Accord แล้วก็คำว่า iVTEC อย่างเดียวนะครับอันนี้ไม่เป็นไรสามารถที่จะเปิดหรือว่าดูจากตัวเครื่องยนต์หรือไม่ก็เป็นตัวใบราคาใบสคบได้คราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูตอนหลังนิดหนึ่ง ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยกล้องมองหลังเนี่ยคือมีมาให้ นะครับ แสดงว่าอย่างคันนี้ก็คือจะมีกล้องทั้งหมดสองตัวแต่ว่าตัวปุ่มเปิดปิดด้านท้ายก็คือจะเป็นตัวปุ่มสีดำแบบนี้ ในกรณีที่อันสตาร์ทรถแบบนี้นะแล้วไม่ได้มีการล็อกรถอันกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างตัวผ้าด้านหลังเนี่ยพวกนี้จะมีการเปลี่ยนสีใหม่เป็นตัวสีดำแล้วก็ที่เก็บยางอะไหล่สำรองเป็นตัวล้อแม็กมาให้ ก็จะเป็นตัวล้อลายเดียวกับล้อด้านนอกที่กำลังใส่อยู่ตอนนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นล้อแม็กมาให้เลยอันนี้ดีมากนะครับส่วนพวกเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบ สำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า รถในระดับแบบเกรด luxury เนี่ย ที่มันน่าใช้จริงๆเนี่ยอันว่าถ้าเกิดเอาปีไม่เกิน สองพันยี่สิบ เนี่ยแนะนำเป็นตัว Accord นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ หนึ่งเลยนั่นคือในเรื่องตัวความทันสมัยอันนี้มาใน เป็นลำดับแรกสองนั่นคือในเรื่องตัวราคาสามนั่นคือความที่ตัวรถเนี่ยมันตัดความชราภาพออกไปแล้ว เข้าใจไหมฮะ คือในมุมมองสายตาเลยเนี่ยเราก็จะมองว่ารถพวกนี้เป็นรถคนแก่ แต่พอเวลา จี เก้า ออกมาปุ๊บไฟเป็นแบบนี้ปั๊บภายในให้แบบนี้ทันที มันกลายเป็นรถวัยรุ่นทันที แล้วแม่งน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวต่อไปอันพาก็ดูด้านในกันบ้าง ไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย มาภายในกันต่อเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยอันเนี่ยนะมันจะมีโอกาสที่ดีในบางโอกาสนั่นก็คือ อันจะมีเปรียบเทียบให้ดูทั้งตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นตัวปัจจุบันอย่างแบบนี้ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่าง สิบเจ็ด สิบแปด มันมีการผลิตโมเดลนี้ออกมาปุ๊บ มันจะมีความทันสมัยแล้วก็ระดับความสวยงามที่ดีขึ้นกว่าตัวเดิม แต่ในเรื่องตัวโทนเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดทิ้งออกไป ก็คือยังเป็นตัว two-tone เหมือนเดิม แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ส่วนของเก๊เก็บของด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีไฟมาให้ แล้วก็พวกสมุดคู่มือ แต่ไอ้ book service เนี่ยไม่มีหรอกนะครับ เพราะว่าอย่างรถปีประมาณเนี้ยมันอาจจะมีการไม่ได้มีการเข้าศูนย์ แล้วก็อาจจะมีการทำร้านข้างนอก อะไรอย่างแบบนี้ก็ได้ แต่ตัวจุดเอกลักษณ์เลยนั่นคือในเรื่องตัวจอ ถ้าเกิดจอของ Accord เนี่ยมันจะเป็นตัวจอสองชั้นแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิด จี สิบ นี่ก็คือจะเป็นตัวจอแค่จอ touch screen อันเดียวนะครับ ตัวจอด้านบนเนี่ยอันนี้เรา touch screen ได้ไหม ไม่ได้นะ อันนี้คือจอที่ไม่สามารถ touch screen ได้ ตัวจอ touch screen ได้คือจอตัวนี้ นี่คือจอตัวนี้ที่สามารถ touch screen ได้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอันจะไปที่ตัวหน้าเมนูให้ดูก่อน ในลำดับแรก option เนี่ยสำคัญมาก หนึ่งนั่นคือจะเป็นการเชื่อมต่อ อันเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่สมาร์ทโฟน อันแนะนำตัวนี้ก่อน นั่นคือ Android Auto กับตัว Apple CarPlay ซึ่งสำหรับ จี เก้า ก่อนหน้านี้คือมันไม่มีนะครับ ส่วนถ้าเกิดบลูทูธเนี่ยมันรู้กันดีอยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องมีนะครับ คราวนี้เนี่ยคือจะเป็นตัวกล้องมองหลังมั่งล่ะ กล้องมองหลังแบบนี้ ถ้าเกิดด้านบนเนี่ยคือจะเป็นตัววิสัยทัศน์ที่เราดูได้เลย แล้วก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้ อันนี้ก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถกะระยะในการเลี้ยวในการถอยจอดได้เลย ส่วนถ้าเกิดเป็นในมุมมองของตัวจอ touch screen เนี่ย มันสามารถที่จะปรับระยะได้ทั้งหมดเนี่ยคือสามระดับแบบนี้ เนี่ยนะฮะ เป็นแบบนี้เลย ปรับความสว่าง ปรับความอ่อน แล้วแต่ในระดับสายตาของอ่าพี่ๆจะมองกันแบบอย่างชัดเจนแบบไหนนะครับ คราวนี้อันย้อนกลับไปในตำแหน่งตัวกีอาเกียร์ P เหมือนเดิม อันเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่คือ Lane Watch Lane Watch จะมาแสดงในตำแหน่งของจอด้านบนแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้สามระดับเหมือนกับตัวกล้องมองหลังเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นขับไปเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยนะอันขับเดินหน้าอยู่เรื่อยๆตอนนี้ อันอยากจะเลี้ยวด้านซ้ายมือ อันก็เปิดไฟเลี้ยวแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดอันไม่ชัวร์เนี่ยอันสามารถกดดู Lane Watch จากตัวปุ่มแบบนี้ก่อนก็ได้ นี่นะ กดเปิดกดปิดการทำงานเนี่ยได้ง่ายมาก ก็คือมันจะอยู่ในตำแหน่งของทางด้านฝั่งขวามือหรือว่าตรงก้านที่เปิดไฟหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศเนี่ยนี่จะให้มาเป็นแบบ Dual Zone ปรับแยกอิสระซ้ายขวา ถ้าเกิดเราอยากให้อุณหภูมิเท่ากันนะ กดตัวนี้ทีหนึ่ง S Y N C เนี่ย กดทีหนึ่งอุณหภูมิมันก็จะกลับมาเท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราอยากปรับแยกเรากดตัวไฟอันนี้ออกติ๊กออกแค่นี้เอง แล้วก็อ่าเก๊ะใส่ของตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือจะเป็นตัวช่อง ยู เอส บี เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวโฉมเดิมเนี่ยคือมันยังไม่มี แล้วก็เก๊ะด้านล่างนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อบุหรี่ แล้วก็ไว้ใส่ลงใส่เหรียญนะครับ พวกนี้นะ หรือว่าบางคนอาจจะสูบบุหรี่ก็เขี่ยขี้บุหรี่ไว้ในนี้ได้ เพราะมันสามารถเอาออกมาล้างได้ สำหรับตัวกล่องเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เก็บของสองช่องที่อยู่ในตำแหน่งของใต้ระบบอากาศ คราวนี้เนี่ยสำหรับข้างตัวเกียร์เนี่ยจะมีตัวนี้มาให้ นั่นคือม่านบังแดดไฟฟ้า อันจะกดเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คืออันกดเปิดนะ เป็นม่านบังแดดไฟฟ้าแบบนี้ อันกดปิดนะครับ นี่นะ ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมด ในกรณีสมมุติว่าอย่างอันเข้าอ่าเปิดม่านบังแดดไฟฟ้าเอาไว้ แล้วอันอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอย หรือว่าอันกำลังเข้าเกียร์ถอย ม่านบังแดดไฟฟ้ามันจะลดลงโดยให้แบบอัตโนมัติ อันนี้พี่ๆน่าจะนึกภาพออกนะครับ แล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งตัวนี้ก็ใส่ของทั่วไปจุกจิกไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดพวก power outlet เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่ง เก๊ะเก็บของตรงนี้ทั้งหมดเลยนี่นะฮะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ตัวสาย หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น power outlet นะฮะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยยังเป็นในสไตล์เดิม สี่ก้าน มัลติฟังก์ชัน แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้หุ้มด้วยหนังด้วย สำหรับฝั่งซ้ายมือเนี่ยมัลติมีเดียหมดเลย ไอระบบคำสั่งเสียงเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องมาโฟกัส เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการต่อบลูทูธหรือใช้ Apple CarPlay หรือใช้ Android Auto ใช้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control สามารถเปิดปิดการทำงานได้ แต่จะเป็นตัว Cruise Control แบบธรรมดานะครับ แต่สิ่งที่มันมีการเพิ่มขึ้นมาเนี่ย นั่นคือปัดน้ำฝนอันนี้ออโต้ได้แล้ว แล้วก็ไฟหน้าอันนี้ก็ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนั่นคือตัว Memory Set เบาะตรงนี้จะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ยสองตำแหน่ง แล้วก็ตัวพวกแบบกระจกทุกตัวนะฮะจะเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ด้านบนที่บังแดด จะมีที่แต่งหน้ามาให้ แต่ตัวไฟออโต้เนี่ยคือยังไม่มี แต่ถ้าเกิดยังเป็นฝั่งคนนั่งข้างคนขับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็สำหรับตัวเบาะที่อันนั่งเนี่ยในตำแหน่งคู่หน้า อันนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนคันนี้รถปี สิบแปด เลขไมล์นะฮะ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโล คิดว่าไงครับ สำหรับอย่างอันมองเนี่ยนะ โดยทั้งหมดทั้งมวลรวมกันในเรื่องตัวสภาพ กับราคาที่อันจะเอามาขายในคลิปวิดีโอนี้อันว่าไม่ถือว่าน้อยมาก นะครับ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนโฟกัสในส่วนของสภาพภายในสิ่งที่ได้กับในเรื่องของตัวระบบด้านนอกมีอะไรให้กับเราได้ เกิดความน่าสนใจกับ Accord ตัวนี้หรือไม่ เดี๋ยวคราวนี้อันจะพาไปสู่กันหน้ารถ และก็บอกราคาสำหรับตัวนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย จบกันไปแล้วอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ถือว่าเอา Accord ในช่วงปี สิบเจ็ด กับ สิบแปด มาแนะนำแบบได้แบบคุ้มสุดๆนะครับอันว่าพี่ๆน่าจะคิดได้แล้ว หรืออาจจะตัดสินใจได้แล้วในส่วนหนึ่งว่าควรจะซื้อตัวรุ่นนี้หรือไม่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ยราคามือหนึ่งมันอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท แต่พอลดลงมาเป็นในปัจจุบันตรงนี้คันนี้อันขาย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับสำหรับตัวนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด ถ้าเกิด หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ยจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้สำหรับตัว จี เก้า แต่ดูในคลิปนี้มาแล้วออกรถกันในเดือนนี้นะอันมีโปรโมชั่นให้ด้วย หนึ่ง อันแถมประกันภัยให้ สอง อันจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สาม อันให้ขับฟรี สี่สิบห้า วัน และอย่างที่สี่ครับ อันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้อีก หนึ่ง ปี มีไฟแนนซ์เซ็นเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เลย ของอันเนี่ย Accord เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สอง อี พี อี พี แรกจะเป็นตัว Protector จี เก้า ก่อน Minor Change อี พี ที่สอง นั่นคือตัวนี้ จี เก้า Minor Change สิบเจ็ด และ สิบแปด ชอบตัวไหนเลือกแบบไหน ถูกใจคันไหน จิ้มเลือกกันเข้ามาได้เลย เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่อันสามารถเอามาเผยแผ่และก็แนะนำให้กับพี่ๆได้รู้จักกับ Accord สอง Generation ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ